โอ้ยบ่มีเงินข่อยบ่ได้ไปไสข่อยไปบ่ได้
เออโอ้ย
ไปกรุงเทพข่อยก็ไปบ่ได้
แม่นแม่นดอกมันยากนำ
พาผู้เฒ่า
ยากนำเงินอีหลีเฮ้ยเดี๋ยวนี้แฮง
ผู้แก่ข่อยยาก
เดี๋ยวนี้แฮงหาเงินยากดอก แต่ว่าหมู่โตหาเงินคือจังหาสิหาง่ายๆไปหานั่นหานี่มาก็หาได้
ก็พอได้อยู่นี่
เออนั่นล่ะ
แต่ว่ากะหังโอ้
แต่เฮ็ดงานโรงงานคือหมู่เฮานี่คันโรงงานมีปัญหาก็คือแย่เลยอะครับ
เข้าใจอยู่ข่อยก็เคยเฮ็ดคือกัน
เออ
ข่อย หันมาเฮ็ดตัวนี้ข่อยก็เลยว่าข่อยไปบ่ได้แล้วข่อยก็ต้องตัดสินใจ
เออเออ ดีแล้วเนาะเฮ็ดถูกต้องแล้วเฮ้ยต่อไปมันต้องอาศัยแนวนี้แหละ
ข่อยสิได้แยกแล้วข่อยสิเอาไปหมองเงินหรอ
เออ
ตด ตด ตดได้ตด มานี่ลูกมา จับได้ตัว
โอ้นี่เด็กอายุเท่าไหร่กันเนาะนี่
เดือนกว่า
ป๊าดขึ้นตัวใหญ่ขาคืองอเดือนกว่าฮะ
คนเดียวคือว่าดังบาดนี่
บักลุงพ่นพุ่นแม่
ข่อยทั่วไปนั่นเห็นบ่บางคนคือว่ามา บาดนี่บ่ข่อยว่าก็ไผว่าหันว่าบางคน
บอกกับเฮานี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยหลงๆลืมมึงก็ได้ว่าค่านี้
ข่อยว่ามึงกัดเสียแสงครับบางคนเอ้ย
มึงเอายาสีนำเถอะ
ว่าเขาบ่บอกกับเอื้อยเอ้า บ่บอกอีหลีว่าเมียมึงเตี้ย
ครับกลับมาบ้านเฮ็ดสังฆทาน หาแม่หนูสุ่นคำอาจเนาะครับ ก็มื้ออื่นก็มาเฮ็ดบุญนะครับมื้อนี้ก็กินข้าวกับอาวกับอา มีแต่แนวแซ่บๆ <laughs> มาอยู่กรุงเทพดนๆเนาะ มาเบิ่งน้องเบิ่งนงนำเนาะครับเนาะว่าอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หากบหาเขียดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไฟฉายยังอยู่เทิงหัวอยู่ยามกินข้าวก็ได้
เอาไปนี่ล่ะเอาขาพับไปนะ
ใหญ่นั่นละมัก
ที่ได้ตัดออกอยู่ไม่
สร้างโว้เนาะไม่ได้ตัดเลย
ถ่ายให้ถ่ายรูปหน่อยเถอะเออ
เอาทับกันลงมาได้เย็นแล้วอย่าข้างไหนผู้บายอีก
เดี๋ยวอยู่เฮียนกูบ่มี มึงอยากมึงเท่กินเอาเองมึง
เดี๋ยวกันแล้ว
ว่ามึงกูบ่กินเหล้าขาว
ผู้ใดเราเป็นเวทผู้ใดเราบ่เป็นเวท
ผมเวทครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงขึ้นมีไง
ครับ มากันหมดทุกคนครับ
เขาไปเอาห้องไป
ปัจจาริโก ชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานินังโทปนันทพุจั Taṃ vibuddhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine